รถคันนี้ขายอยู่ 200,000 ปลายๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ถึงจะได้ขาย แล้ววันนี้บทลงโทษคืออะไร
วันนี้คนแพ้ต้องวิ่งรอบเต็นท์ค่ะบอส ถ้าหนูทายถูกบอสวิ่งรอบเต็นท์ ถ้าหนูทายผิดหนูวิ่งรอบเต็นท์ค่ะ
แต่บวกลบเนี่ยช่วงหลังเทอมแม่นพี่ให้เท่าเดิม
1,500เหรอคะ
1,500 มากกว่านี้ไม่ได้ละไปเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูให้กล้องดูค่ะ
เดี๋ยวเริ่มเลยเจ้าของเก่าน่าจะเก็บสีมาแล้วเนี่ยสีมันไม่มีตำหนิเลยอะรถน่าจะเก็บสีมาให้แล้ว เพราะว่าไม่ได้เก็บที่เรารถเป๊ะมากสีไม่มีรอยเลย อันนี้ที่เห็นนี่แค่ฝุ่นอย่างเดียวนะยางปี 21โดนไหมอย่างเงี้ย
โดนค่ะ
เดี๋ยวดอกเต็มเลยนะเสียดายเนาะเปลี่ยนยาง
เท่าไหร่คะ
4 วง 8,000 ฝุ่นเยอะมากเลยนะเน้นให้เขาเก็บพวกตามซอกหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
เขาเก็บสีมาแล้วเนี่ยทำไมเขาไม่เก็บวะเนี่ยเผื่อชิ้นนี้ไว้ก่อน side skirt 1,500ไม่รู้มันลอกสติ๊กเกอร์แล้วมันจะโดนหรือเปล่าประเด็นนะนี่พรมสภาพดีเห็นไหมเพราะมีแผ่น protect เนี่ยช่วยได้ยางอะไหล่มีไหมเนี่ย แม่แรงยางอะไหล่มีครบหมดภายนอกเขาเก็บสีมาหมดแล้วอะมันก็ไม่มีอะไรอะมีแค่ยางเมื่อกี้ ไหนดูภายในหน่อยโอ้ เบาะนี่เห็นป่ะสกปรกหน่อยสีมันออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องให้เขาฟอกเนาะแนทให้เขา
เบาะสีนี้ดูแลยากไหมคะบอส
จริงๆก็แอบยากนิดนึงเพราะว่าพวกสีสว่างอะเวลามันเลอะมันเห็นอย่างนี้เป็นคราบเห็นป่ะแต่ก็ไม่มีอะไรนะพี่ว่า clean ขึ้น clean ได้ มีอันนี้เหลืองหน่อยนะเผื่อไว้หน่อยแล้วกัน เก๊ะอย่างนี้ก็สัก800แล้วกัน
800ค่ะ
เผื่อไว้ก่อนแต่คิดว่าน่าจะออกน่าจะ clean ขึ้น รอดแล้ว
บอสคะแล้วอย่างเงี้ยฟิล์มต้องเปลี่ยนไหมคะหรือว่า
เออว่ะนี่คืออะไรอ่ะ
บอสคะนี้มันเป็นที่กระจกหรือว่าฟิล์มอะคะเนี่ยค่ะ
วัน ดูดิน่ากลัวนะแต่วิธีการดูง่ายๆดูอย่างเงี้ยแนทเนาะเพราะว่ามันเหมือนรอยกระจกแตกถูกป่ะแต่พี่ลองเอามือแหย่ให้ดูนะถ้ากระจกแตกเนี่ยยังไงมันก็ไม่หายถูกป่ะแต่นี่พี่ทำให้ดูเห็นป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
หายยัง
อ๋อหายแล้วค่ะ
มันคือฟิล์มเสื่อม
มันคือฟองอากาศอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องฟิล์มมันเสื่อมแล้วนี่ก็เสื่อมดูดินี่อาการเดียวกันเลยฟิล์มเสื่อมทั้งคันเลยเผื่อไว้ 4,000
ได้ค่ะ
โหโคตรคักเลยว่ะ ดูดิอย่างสกปรกเลย
รถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ
แล้วก็ล้างห้องเครื่องด้วย
ได้ค่ะ
เนาะก็เผื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศนะเผื่อไว้
ค่ะ
3,500 สรุปเท่าไหร่
17,800ค่ะ
แล้วเธอถ่ายเท่าไหร่
22,000ค่ะ
โอ้แต่ก็ถ่ายเผื่อไว้เยอะนะ
ใช่เพราะว่า
ใกล้เคียงทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะ
หนูเห็น ยางค่ะหนูไม่แน่ใจว่าแบบเปลี่ยนสีเส้นมันประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อ๋อไปเห็นยางไว้ก็เลยเผื่อไว้
ใช่ ใช่
ใครสนใจ Nissan Sylphy นะเรามีเลือกหลายคันนะครับติดต่อมาได้นะที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
ไป จริงๆก็อยากให้บอสมาวิ่งด้วยนะบอสจะได้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เคยรู้สึกว่าเต็นท์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เพิ่งคิดว่าเต็นท์ใหญ่ก็วันนี้แหละ เหนื่อยกว่าทำงานอีกอะ ไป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  หอมนะ